โอ้ย
ไอ้นั่นโลไอ้นั่นดุไอ้ตัวที่ไอ้ตัว
One enemy remaining. One enemy remaining.
อุ้ย
ไอ้นั่นด้วย
ว่าสไน ค่อยยิงพี่ค่อยๆยิง
ไปครับล็อกรอ
รอได้พี่รอได้
แบงค์ครับ
เฮ้ย
One enemy remaining.
damage ไม่พอนะครับแต่อัปเดต
ให้มันลองพี่
ครึ่งหนึ่งแล้วนะครึ่งหนึ่ง กด
ได้
Remaining.
ไม่เดี๋ยวเข้ามาแล้วนะ แบ็คเข้ามาแล้วด้วย
เนี่ยดูดิ โดนพี่ไวเปอร์เก็บหมดเลย แบ็คไซด์
One enemy remaining.
นี่อ่ะเอ็ดเลยพี่เอาเลยเอาเอ็ดเลย
เอาเลย
เอาเอ็ดเลย
ตาย นี่ไงควาย
ตีนี้ไม่เหมาะกับเรา
Last player standing. Spike down A.
เฮ้ย
อุ้ย
นี่อ่ะ
เอ้ยว้าวว้าว
One enemy remaining.
เฮ้ย
ตัวนึง
อ้าว
เจ๊มันรู้แล้วเจ๊
30 seconds left. Last player standing. One enemy remaining. Last player
โอ้ย นี่ นี่ไง
Remaining.
อุ้ย
Remaining.
140 140
อุ้ย
ไอ้เจ๊ตายเจ๊
ช่วยด้วย
อะไรก็ตายจังหวะนี้
เอ้า หลบไปหน่อย โอ้ยเอาตากูไปล้างที
ดูหนูอยู่เหรอ
เออ โอ้
Player standing.
พี่เมทีเหมือนมึงเลย เออ มึงต้องตายจากกู
One enemy remaining.
นี่ กูตายมึงก็ต้องตาย ไม่เชื่อ
เฮ้ยเฮียเนี่ย
One enemy remaining.
เฮ้ยน้องกลัวครับ
โอ้ย
เอ้ยหลัง
One enemy remaining.
อยู่แบบ
Last player standing.
แอบได้แอบได้ มีวน
นี่มึง โดนเข้าไปดิ
โอ้มุตะเป่าไฟกูตายเลย เจ๊ นัดเดียวไป
Get back. Last player standing. One enemy remaining.
อุ้ย
โยนหลัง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 บ้านเรา บ้านเราบ้านเราบ้านเรา นี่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 หนีได้หนีได้หนีได้ เออ
นี่แดกก็ไม่ดี
Spike down. One enemy remaining.
ถืออะไรไม่ใช่
You
เดี๋ยวพี่จะด่าผม
Spike planted. One enemy remaining.
เมนอะไร
แล้วขับ
เฮียกูจะตายอยู่แล้ว เฮ้ยเราวอลบูทใส่มาเลยมานี่มานี่มานี่มา
มารวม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 
มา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 เร็วเร็ว one two three let's go
เฮ้ยเฮ้ยทำไมกูเลือกคนเดียวอ่ะเจ๊
ไอ้หน้าแล้ว
No
สองตัวข้างหลังไปเลยครับ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยอ้าว โล่งเลยเฮียไม่มีใครพีควิทย์เลยสัส เฮียไม่กลัวจ้าไม่กลัวพี่เนยเวอร์ พี่เนยเดี๋ยวแล้ว เออเออ ไม่ใช่เนยนี่ อะไรอ่ะสมมติตรงนั้นนะกูก็เห็นอยู่ดีอ่ะงงเปล่า เฮ้ยมึงกลัวข้างซ้ายด้วยดิ ข้างซ้ายมีแถบข้างซ้ายมีแถบเว้ยข้างซ้ายมีแถบเออ
โอเค ไอ้โบจะแตกแล้วโบเราเดินมาดิ
โอเคโอเค let's go
หมายถึงมันดิเฮีย
เอาเหรอ
One enemy remaining.
โอ้ย ตาย
เอ้ย35 35
โอ้ย
Attackers win. And again, and a bunch of other times after that.
เงียบดีเงียบดีเงียบดียิงแค่ตัวเดียวอ่ะ